สวัสดีครับ เว้าจาภาษาชาวบ้าน เป็นรายการถ่ายทอดสดๆ ออกจากถนนมิตรภาพครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมา อยู่เบื้องหน้าไฟบ่ค่อยเห็นน่ะ เบื้องข้างหน้าก็ได้เนาะ เห็นพอประมาณครับ กำลังเดินทางไปสู่เป้าหมาย บ่แจ้งว่าสิไปไสเป็นความลับเมื่อนี้ตรงกับวันที่25 มิถุนายน 2560 พอกันคือเก่าเวลา 21 นาฬิกาเป็นต้นไปแต่ว่ามื้อนี้สิถ่ายทอดสดบ่โดนสิใช้เวลาอีกอยู่ประมาณ10 นาทีสิยุติการถ่ายทอด <coughs> ขออภัยผมไม่เฮ็ดงาน เกี่ยวกับเรื่องด่านนี่แหละครับ ยังมาบอกว่าไปเฮ็ดอีหยังแต่ว่าเฮ็ดงานเกี่ยวกับเรื่องด่านนี่แหละครับภารกิจ อยู่ในระหว่างเดินทางฝนตกหนักเพิ่งมาถึง กำลังสิเข้าโคราชนะครับ ก็เจอด่านอยู่บ้านแฮดนะครับเจอด่านหนึ่งอยู่บ้านแฮด ก็สุดท้ายก็ บ่รู้ว่าเพิ่นก็เลิกไปเนาะ สิเลิกด้วยเหตุผลคนใดบ่ทราบแต่ว่าเอาละ ก็แต่ว่าตอนแรกที่เจอกันก็บ่มีวี่แววว่าสิเลิก แต่ว่าเมื่อเลิกไปก็อาจสิเป็นด้วยความบ่พร้อมหรือบ่อีหยังจักอย่างนึงหรือว่าบ่อยาก มีเรื่องมากเรื่องมากเล่ากับผมหรือสิจังไหนก็สร้างนะครับก็ บ่รู้วัตถุประสงค์ที่เลิกหรือว่าอาจจะตั้งด่านนานแล้วหรือบ่นานแล้วก็บ่รู้แต่ว่าผู้ใดรู้ว่ามีด่านกับข่าวในเด้อ เป้าหมายบอกไปแล้วครับตั้งแต่ตอนกลางวันว่าผมสิไปไสบ่เว้าอีก นะแล้วก็เส้นทางที่สิใส่ก็บ่บอก แต่ว่าเพียงแต่ว่าบอกมาถึงแค่โคราชนี่แหละ แล้วสิเข้าไปปั๊มน้ำมัน สิไปกินข้าวกินปลาบ่ทันได้กินข้าวแลงอยู่ สิไปอาศัยกินข้าวแลงอยู่แถวนั่นแหละปตท.น้ำมันก็บ่ทันได้เติม แต่ว่าน้ำมันถือคัก น้ำมันลงราคาเมื่อกี้ผ่านมาเห็น22 บาทฝนตกหนักแบบ มืดฟ้ามัวดินนะครับ มองแทบบ่เห็นทางอ่ะรถกระติด ติดยอดรถแล่นเล่นขวาไอ้รถบรรทุกรถทั่วก็ดีรถบรรทุกก็ดี แล่นเล่นขวามัดแล่นเล่นขวาแล้วก็บ่ไปหน้ามาหลังมานี่แล่นแซ่อยู่หันแหละโอ้ยประเทศไทย รถก็เลยติดช่วงระหว่าง เมืองพ้น ไล่เมืองพ้นสะสมมาติดยาวเป็น10 กิโลครับ ในสภาพณตอนนี้ก็ บ่น่าสิมีด่านดอกเพราะว่า ฝนบ่ตก แต่ว่าเป้าหมายที่ผมสิไปอ่ะเดี๋ยวผมสิไปแล้วผมก็สิถ่ายทอดเป้าหมายที่สิไปเนาะ ไปฮอดถึงปุ๊บแล้วผมก็สิถ่ายทอดแล้วผมก็สิยุติการถ่ายทอด หลังจากที่ผมเข้าปั๊มน้ำมันปตท.ไปเติมน้ำมันแล้วไปกินข้าวแต่ว่า อดมาได้มื้อนี้มากก็ต้องแจ้งให้ทราบ มาบอกกล่าว มารายงานตัวครับ มาสวัสดีพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิเป็นห่วงว่าเป็นหยังคือหายไปจริงๆว่าสิไปถึงอยู่ที่ปั๊มน้ำมันปตท.ล่ะว่าคอยสิถ่ายทอดสด แต่ว่ากับบังเอิญว่ามันก็เวลา 3 ทุ่มพอดี ผมออกมาประมาณ5 โมงเศษๆนะครับ5 6 1 2 3กับ4ใช้เวลา4 ชั่วโมงมาถึงโคราชฝนตกหนัก ฝนตกมาตลอดทาง เอาขับรถขับล่า สบายบ่มีด่านอ่ะ ก็ดีใจน้ำแต่ว่ากับฝนตกถนนหนทางกันระมัดระวังกันเอาแบ่งปันบรรยากาศไปยังต่างประเทศนะครับที่เบื้องรายการโยนี่ละสภาพบ้านเมืองของเฮาอะครับ ฝนตกฝนก็ดีดีเยอะดอกครับ คันมีฝนน่ะดีหมดนั่นแหละดีกว่าแรงหลายปลาก็บ่อึดปูปลาหน้าน้ำก็บ่อึด ปลูกอีหยังก็ดีหมดคันฝนคันมีน้ำคันมีฝนนะครับ ย้อนกลับไปเบื้องเรื่องของ เรื่องด่าน เพราะว่านับจากมื้อนี้เป็นต้นไปจนถึงวันจันทร์วันอังคารผู้ใดเจอกรณีเช่นผมนะท่านสามารถเดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษนะ ครับ กรณีที่ท่านได้เส้นใบเดียว ที่ท่านได้เส้นใบหนึ่งอีกใบหนึ่งท่านไม่ได้เส้นน่ะ ท่านเส้นใบเซ็ตใบเดียวนะครับอีกใบหนึ่งท่านไม่ได้เส้นท่านก็สามารถนั่นแหละครับละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยหรือปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเจตนารมณ์ของกฎหมายเจตนารมณ์ของ ในการ ที่พนักงานสอบสวนเนี่ยเพราะว่าด้วยวุฒิภาวะคนที่เป็นพนักงานสอบสวนต้องผ่านการอบรม นะต้องผ่านหลักสูตรต่างๆ ว่านึงก็คือ ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าลักษณะของการตั้งด่านเนี่ยการที่ให้มีพนักงานสอบสวนนะครับ ก็เนื่องจากว่า ตรงนี้สะพานข้าม แยกเลี้ยวซ้ายเขาโคราชตรงไปก็เป็น นะครับตรงไปเป็นใบพัดนะครับ เจตนารมณ์ของกฎหมายครับที่บอกว่าต้องมีพนักงานสอบสวน และกับผู้ต้องหาเส้น ในช่องที่ผู้ต้องหาเส้นน่ะ และตำรวจเพิ่นก็หวังดีในเรื่องของ สมุด บันทึกเปรียบเทียบนะฮะตำรวจเพิ่นก็หวังดีเพิ่นก็เอาไปเส้นแทน เอาไปเส้นแทนนั่นแหละ การที่หวังดีหรือว่าการที่บอกอำนวยความสะดวกผมบอกหลายเทื่อเลยว่าอำนวยความสะดวกจะต้องเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดผิดกฎหมาย การอำนวยความสะดวกต้องบ่เฮ็ดผิดกฎหมายท่านสิอ้างว่าการอำนวยความสะดวก สรุปว่าอำนวยความสะดวกให้แก่ตัวท่าน ให้ท่านเฮ็ดงานง่ายหรือวัตถุประสงค์อื่นที่แอบแฝงอยู่อะครับ อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แม่นบ่ล่ะพี่น้อง คนเฮาถ้า มีจิตใจอันบริสุทธิ์เฮ็ดอิหยังตรงไปตรงมามันก็บ่เป็นหยังน่ะ ผมเว้าอยู่หลายเทื่อแล้วว่าไทเฮานี่ต้องการหยังครับต้องการการบังคับใช้อย่างกฎหมายกฎหมายอย่างเท่าเทียม พวกท่านคือกันอันไหนที่มันเป็นกฎหมายพวกท่านก็เฮ็ดตรงไปตรงมาดีครับ ท่านเป็นหยังคอยให้สังคมได้กดด่าพวกท่านนะ ผมก็บ่เข้าใจคือกันและอีกอย่างหนึ่งไอ้ที่เมียตำรวจน่ะนะ ที่ชื่อเพ่นสิรินะครับที่ออกมาที่มาว่าผมอะเนาะหรือว่าออกมาลักษณะว่าจะเก่งแห้งหลายผมบ่ได้เก่งอีหยังคุณเพ่นสิริ ลองคุณบ่เป็นเมียตำรวจลองคุณมาเป็นชาวบ้านธรรมดาคุณสิรู้สึกจังใด นะคุณเป็นเมียตำรวจลองคุณเลิกสมมุติว่าคุณลองเลิกกันกับเมียตำรวจแล้วคุณลองขับรถขับลาคุณสิเป็นชาวบ้านธรรมดาเบิ่งดิ ถ้าบ่ชอบบ่มักก็บ่ต้องเบิ่งนะเพ่นสิรินะ ถ้าบ่ชอบบ่มักก็บ่ต้องเบิ่งก็บ่ต้องเข้ามาเบิ่งรายการนี้มันเป็นรายการโทรศัพท์มือถือ มันอาจสิเด้งไปคุณบ่กดเบิ่งมันก็บ่ตายหรอกบ่ตายหรือว่าขัดอดบ่ได้ก็เว้ามา เว้ามาหรือว่าอาจสิหักอาชีพแทนผัวรู้อยู่ว่าผัวเป็นตำรวจน่ะเห็นอยู่ในโปรไฟล์ก็รู้ว่าผัวเป็นตำรวจ ก็รู้ รถมันติดนะครับบ่รู้ว่าอิหยังด่านบ่ แม่นด่านบ่เนาะ คันด่านกันสิได้พ้อกันเด้อ น่าสิเป็นด่านนะครับ น่าสิเป็นด่าน น่าสิเป็นด่านนะครับ เข้าใจว่าน่าสิเป็นด่าน โอ้ ฝนตกไปนี่ยังมีอยู่ดีด่านค่ำคืนเที่ยงคืน น่าเข้าใจว่าน่าสิเป็นด่านนะครับ น่าเห็นใส่เสื้อ สีขาวๆแล้วล่ะ ว่าน่าสิเป็นอุบัติเหตุอ่ะ ว่าน่าสิเป็นอุบัติเหตุผมเข้าใจว่าน่าสิเป็นด่านนะครับ เดี๋ยวผมสิลองเบี่ยงซ้ายออกไปเบิ่งจักหน่อย ลองเบี่ยงซ้ายอ๋อเป็นด่านนะครับ มันสิเป็นด่านเบิ่งเดี๋ยวผมสิออกเบี่ยงซ้ายออกไปนะ จะเป็นด่าน ลองเบิ่งว่ามันสิเป็นตาม ที่ ผมสิจอดเบิ่งว่าด่านตรงเนี้ยมันตรงกันมันเป็นตามระเบียบข้อบังคับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติบ่ในการตั้งด่าน นะครับ เนี่ยเห็นบ่ครับ ป้ายหยุดตรวจ นะเดี๋ยวผมจะเข้าไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ ลองเบิ่งไปนำกันนะลองเบิ่งไปนำกันผมเคยบอกหลายทีแล้วว่าการตั้งด่านมันเป็นลักษณะจังไหนท่านลองเบิ่งไปนำกัน เลยบ่ได้กินฮอดเขาหิวเขา นะป้ายคำว่าหยุดตรวจ เนี่ยแหละผมบอกว่าถ้าตรงไหนเนี่ยถ้าบ่เป็นไปตามระเบียบนะผมอ่านตามระเบียบนะ ถ้าบ่มีผมก็ต้องยื่นต่อส่วนราชการที่เพิ่นเกี่ยวข้องต่อไปอะครับอันนี้ถนนหลวงนะบ่ได้ว่า คือสิเป็นหยังกระซังอ่ะคุณต้องปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ เนี่ยถ้าว่าหยุดตรวจ นะเห็นว่าอันนี้เห็นได้ชัดเจนว่าบ่ได้ปฏิบัติตามสำนักงาน เห็นว่าเห็นได้ชัดเจนแม่นบ่ครับคำว่าหยุดตรวจอันนี้ด่านจอหอ นี่เป็นด่านของจอหอ เนี่ยลักษณะให้เห็นก่อน15โอเค15 เมตร แต่ว่าคำว่าหยุดตรวจมันต้องมีชื่อยศตำแหน่ง อันนี้ยศตำแหน่งบ่มีนอกจากยศตำแหน่งบ่มีละหากพบการกระทำความผิด นะกะบ่มีอีก ยางมาแหละครับ บ่รู้ถ้ามาหาผมก็สิลงไปหากัน อย่าฉายใส่หน้าสายไฟอ่ะ สวัสดีครับ
ไปไหนเนาะ
อ๋อผมจะไปกรุงเทพครับ
อ๋อเชิญเชิญ
ครับเห็นยังมาหาผมบ่
อ๋อเห็นจอดว่า
อ๋อ
ชั่วโมงไม่เห็นไฟนะ
มองมาเห็นไฟ
เออไอ้รถที่เข้ามาน่ะ
รถที่เขามา
เห็นไฟจอดข้างหลังเลยครับ
เดี๋ยวจอดเดี๋ยวผมไปผมถามนิดนึงไอ้คำว่าหยุดตรวจเนี่ย
ไม่เป็นไร อ๋อ
หลังป้ายหยุดตรวจมันต้องมีชื่อยศตำแหน่งคือบ่มี
มีอยู่อันหนา
อยู่ไส
ไฟข้างใน
โอ้ป้ายมันต้องมาตั้งข้างหน้าดิแม่นมาล่ะ
ครับ
ไปยังขึ้นไปตั้งอยู่พุ่นแบบนี้
มันก็ต้องยึดไม่เห็น
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปยังขึ้นไปตั้งอยู่พุ่นน่ะ
วางนี้สองอันครับอันนี้อยู่ข้างหน้า
ฮะ
นี่อยู่ข้างหน้ามันเห็นไฟก่อน
ให้เห็นอยู่ข้างหน้า
เสียงไฟรถเสียงไฟ ก็ชื่อยศชื่อไฟอยู่ข้างหน้า ถูกต้อง เอาเดินด้วยก็ได้ครับ
มันต้องเห็นให้เห็นชัดเจนมันสิมีตรงนี้ไม่ได้หรอกครับ ตามหลักแล้วตามระเบียบแล้ว มันต้องมีให้เห็นชัดเจนนะครับ ผมมีโต๊ะมาปรับน้ำบ่ครับ มีโต๊ะปรับน้ำบ่
นี่ครับอันนี้เป็น
มี
ด่านใน ตรวจครับ
ด่านสายตรวจนี่
สวัสดีไอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวมาบอกกันคนบ้านเดียวกันบอกกัน
อ๋อครับครับ
ครับมาบ้านไอ้อยู่ไหน
ผมอยู่หนองบัวลำพูครับ
โอ้คนทางเดียวกัน
ครับ
ผมก็อยู่ละเอียด
อ๋ออยู่ร้อยเอ็ดเนาะผมอันนี้เขาปรับป่ะครับเขามี
บ่ปรับบ่มีปรับหรอกครับ
เดี๋ยวนะผมขอย่างไปเบิ่งจักหน่อยเนาะย่างไปเบิ่งจักหน่อยเนาะ
ได้ โอ้ยคนบ้านเดียวกัน
ครับครับ
คือลงไปนะผมบ่มีหยังดอกผม
อ๋อครับครับ
มันค่ะคือนายเขาว่าจังสั่นจังซี่แหละ
ครับ
เนาะไอ้เนาะ
ครับ
กินน้ำกินท่ายังมาเดี๋ยวผมเอาน้ำ
อ๋อกินแล้วครับขอบคุณหลายๆครับ
ถ้าบ่มีปรับหรอกไอ้
บ่มีปรับเนาะ
ครับผม
พนักงานสอบสวนออกมาบ่ครับ
มันลอยเวียน20มันมีปรับอย่างจักอย่างเลยเนี่ย
ร้อยอันนี้ของเขาร้อยเวร20เนาะ
ครับ
อันนี้เป็นด่านตรวจยังไงครับ
ด่านตรวจไอ้ตรวจตัวสกัดของผิดกฎหมายครับของผิดกฎหมาย
จุดสกัด เดี๋ยวเขาคุยกันตรงไปตรงมา
ครับ
เรื่องด่านจริงๆอ่ะ มันซุ่มเสี่ยงที่สิเกิดอุบัติเหตุละกะ
ครับครับ
อันที่หนึ่งป้ายเนี่ยก็ว่าถูกต้องไหม
ได้
เขาเฮ็ดจังไดเขาก็จะแก้ไขเอาเว้าเรื่องแก้ไขเว้าเรื่องแก้ไข
ได้ครับเดี๋ยวผม แก้ไขเดี๋ยวผมจะหาไฟให้มันสว่างกว่านี้ครับ
ผมว่าอันนี้มันซุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายเนาะ
ครับครับได้ครับ
แล้วเนี่ยตรงนี้มันก็เป็นทางรวมทางแยกพร้อม
ได้ครับ
เขากับปรับให้มันให้อำนวยความสะดวกคันท่านว่าท่านตั้งอีหลีกันให้มันเป็นอำนวยความสะดวก
ครับขอบคุณมากเลยครับ
เนาะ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  บ่มีอันนี้โต๊ะเอามาตั้งอีหยังนี่
เอามาตั้งไว้ว่าไอ้ผู้ใดมีของผิดยังไงเขามานั่งรอที่คนรถคนหยังของที่มีของเป็นคนไหน้
อ๋อ อ๋อครับ แล วก็ บ่ได้มีโต๊ะปรับโต๊ะอย่างนี้เนาะ
มามีครับเนี่ยพี่ไอ้มันเห็นป่ะนะ
โอเคโอเค อ๋อครับครับเห็นอยู่ครับเห็นอยู่ครับโอเคโอเค
เนาะ มามีหยังดอก
ครับครับบ่เป็นหยังเดี๋ยวผมก็จะเดินทางขอบคุณหลายขอบคุณหลาย
ขอบคุณมากครับไอ้เดี๋ยวบอกกันครับ
ครับครับครับ
สบายดีเนาะเห็นแต่อยู่ในรูป
เอา อ๋อสบายดีอยู่ครับสบายดีอยู่ครับ
ฝนตกว่าอยู่ที่บ้าน
ตกตลอดทางเลยครับตกตลอดทาง
เนาะ บ่อยู่เฮียนอยู่ไอ้ทางอุดรนะ
ตกอยู่ครับตกอยู่ เนาะ
จังใดกันเลย
เนี่ยจริงๆจริงๆอะป้ายตรงนั้นอ่ะ
ครับครับไอ้
อันนี้มันตรงไง
ครับเข้าใจไอ้บอกถูกแล้วครับผมน้อง
เดี๋ยว ถ้าสวัสดิ์ชัยยศอยู่บ่
แกเขาเป็นสาววัดอยู่นางอยู่เดี๋ยวผมโทรมาให้ก็ได้ครับแป๊บหนึ่งก็ได้อยู่โรงพยาบาลแกเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งมันจะ
เอาไปเข้าห้องน้ำเนาะ
ครับ
บ่ไปยังผมก็มาถามเบื้องตามนี่ซื่อๆ
ครับ
เนาะเนาะขอบคุณหลายๆ
เดี๋ยวบอกกันกับน้องกับนุ่งดีๆก็
ครับ
ลงหยังกันลงให้น้องดีๆนี่เด้อบ่แม่นไอ้
อันนี้ว่าอะไรได้นี่ถ่ายทอดสดอยู่
บอกโอ้ยอย่าไปเอาออกทอดสดเลย
เออ
ผม
ครับ
มันผมน้องนี่ไม่อยากออก
ครับครับครับ
รายการ
ครับครับ ครับ
ก็ครับ คนบ้านเฮาได้เนาะ
ครับครับครับ
มากับไผอะไรเนี่ย
ว่าผมมาคนเดียวครับมาคนเดียว
อ๋อเนี่ย
เนาะ
ยี่ไปใส่ไอ้เลย
เพราะว่าผมสิไป ขอเป็นความลับนิดนึง ไปเคลียร์กันเรื่องด่านนี่แหละครับไปเคลียร์กันเรื่องด่านนี่แหละ
อ๋อ อ๋อ
ไปเคลียร์กันเรื่องด่านนี่
เดี๋ยวขับรถกับปลอดภัยเด้อ
ครับ ขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยไอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้วไปแล้ว
ไป นี่เดี๋ยวสิยางไปส่ง
บ่ต้องไปส่งบ่ต้องไปส่งบ่ต้องไปส่ง
มันบ่มีหยังน้องไม่เป็น
บ่ต้อง บ่ต้องไปส่งบ่ต้องไปส่งเดี๋ยวผมไปเองบ่ต้องไปส่งบ่ต้องไปส่งขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
ไป
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เนี่ยผมบอกแล้วว่าด่าน เฮ็ดบ่ถูกต้อง ครับครับครับ เราดีแท้ดอก เห็นบ่ถ้าเบิ้งถ้าแท้ๆน่ะมันบ่ถูกไงผมบอกแล้วไงมันบ่ถูก เนี่ย หนึ่งเนี่ยซื้อสารวัตรกับอยู่เนี่ยโต๊ะปรับโต๊ะเปรียบเทียบปรับมีนะ โต๊ะเปรียบเทียบปรับมีอ่ะ แต่ว่าเป็นอย่างคือบ่เฮ็ดให้มันถูกต้องแต่เฮ็ดมันถูกต้องก็เฮ็ดไป ป้ายก็เฮ็ดบ่ถูกและซื้อป้ายเนี่ยนี่มีแค่ คนที่คุมด่านก็คือร้อยตำรวจโทเข้าใจแต่ว่าในป้ายซื้อพันตำรวจตรี เมื่อกี้ถามไปบอกว่าพันตำรวจ สวัสดิ์ไปใส่สวัสดิ์ไปเยี่ยวไปเข้าห้องน้ำโอเคบ่เป็นหยัง ผมเป็นคนเสียคนง่ายอยู่แล้วว่างไหนก็ว่างกันไปโลด แต่ว่าอยากเฮ็ดให้มันถูกต้อง ผมก็บ่มีหยังอ่ะ ก็ไปเบิ่งแล้วด่านมันก็บ่ถูกต้อง เนี่ยแล้ว โต๊ะน่ะผมสันนิษฐานเอาเองเนาะผมคิดของผมอ่ะแบบบ้านๆอ่ะ ไอ้ตรงนั้นน่าสิเป็น ตรงนั้นน่าสิเป็นเรื่องของ ป้ายอ่ะครับเรื่องของป้ายเรื่องของ โต๊ะตั้งปรับนั่นแหละผมเข้าใจว่าโต๊ะตั้งปรับอ่ะบ่ได้อำนวยความสะดวกเพราะสิเอามาให้นั่งคนนั่งรอตรวจสิ่งของยาเสพติดดอก แม่น่ะ ฮ่า บ่แม่นผมเมื่อย ผมว่าคนอื่นก็เมื่อยคือกันล่ะ ส่วนสิเฮ็ดให้มันถูกต้อง มันก็เหมือนกับว่าผมต้องมาแบกโลกอยู่คนเดียวเห็นว่าบัดนี้ ผู้ขั้นไปยังผู้บังคับบัญชาไปยังคอยบุญดูแลลูกน้องเฮ็ดถ้าสิเฮ็ดอิหยังก็ เริ่มต้นมันก็ต้องถูกกฎหมายถูกต้องถูกระเบียบ ว่ามันสิ่งที่มันบ่ถูกต้องแต่เริ่มต้นแล้วก็สิไปจับสิ่งที่มันผิดกฎหมายในเมื่อคุณเฮ็ดบ่ถูกต้อง คุณก็ยังใช้อำนาจของคุณต่อไปเรื่อยๆ ถ้าฉันระเบียบเขียนมาแสดงว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เขียนมาระเบียบที่เขียนมาก็ปรากฏว่าพนักงานของเพิ่นบ่ได้ใส่ใจที่สิปฏิบัติตามระเบียบเลย ก็ยกเว้นไว้ก็ได้เขียนมาที่ยกเว้นถ้าสะดวกค่อยทำจังซั่นน่ะ แต่ว่าอันนี้เขียนมาบ่ได้มีข้อใดยกเว้นว่าให้ทำหรือบ่ให้เฮ็ดอ่ะ ผมก็ต้องเบิ่งตามนั่นแหละเนี่ย มันอันนี้ตั้งอยู่ทางร่วมทางแยกอีกแยกทางซ้ายก็ เป็นทางร่วมทางแยกอีกโอ้ยเว้ย เมื่อยน้ำพี่น้องประชาชน แล้วล่ะ กระจักย่ามไหนค่อยสิดีขึ้น เขาก็ได้คาดหวังว่ามันสิดีขึ้น ถ้าเฮ็ดถูกก็เฮ็ดไป นะครับถ้าเฮ็ดผิดผมบอกว่า กรณียิงเสีย อันนี้ก็สิเป็นถือว่าเป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งว่าการปฏิบัติบ่ถูกต้องตามระเบียบในบทสนทนากันรู้อยู่แล้วว่า สารวัตรพันตำรวจตรีชัยยศไปไสเนาะ ด่านไฟก็บ่ถูกต้อง ครับครับเอา FC ขอบคุณครับเอาทักกันแบบนี้ ขอบคุณครับถามว่าผมไปไสเหรอผมบอกมาได้ว่าผมไปไสมันเป็นธุระของผมผมบอกแล้วผมบอกว่าผมสิไปไสผมสิไปยุติการถ่ายทอดสดอยู่ที่ ปั๊มปตท.นะครับที่ไปยุติ แล้วสิเดินทางมันยังมีงานใหญ่ที่เฮ็ดก็นี่อยู่ จริงนะสิเฮ็ดให้ถูกต้องมันก็บ่มีปัญหาเด้ นะพี่น้องประชาชนต้องการอย่างครับต้องการความถูกต้อง ไม่ได้ต้องการอย่างอื่นมากมายไปกว่านี้เลยต้องการแค่ความถูกต้องตั้งด่านท่านก็จะเฮ็ดให้มันเป็นที่เคลือบแคลงสงสัย เพราะว่าท่านกำลังสิไปจับคนที่เฮ็ดผิดกฎหมาย ตัวท่านเองท่านต้องเฮ็ดถูกกฎหมายซะก่อนถูกระเบียบซะก่อน ระเบียบว่าจังไหนมันก็เป็นจังซั่นน่ะ ผมลงไปเบิ่งผมก็เบิ่งตามระเบียบอะครับระเบียบ1 2 3ว่ามันจดสิท่องได้แล้วล่ะออกข้อสอบมาว่าสิเฮ็ดถือตอบเบิดสุข้อพุ่นล่ะเดี๋ยวนี้ ก็บ่เก่งดอกแต่ว่าศึกษาเอาเจ้าหู้เจ้าของนี่ล่ะศึกษาไอ้มองที่เจ้าของไปสัมผัสไปเบิ่งเนี่ยล่ะครับ ไอ้ที่ชาวบ้านน่ะ ท่านก็หวังว่าไฟขาดท่านก็อยากเฮ็ดอ่ะอยากให้ชาวบ้านถูกระเบียบตัวท่านยังไม่เฮ็ดถูกระเบียบที่ท่านจะไปคาดหวังกับชาวบ้าน ท่านจะไปคาดหวังกับประชาชนคนอื่นๆตัวท่านเองท่านยังบอกว่าโอ้ยอารมณ์มารวยกันแน่แน่ แล้วท่านอารมณ์มารวยให้ชาวบ้านมาล่ะท่านอารมณ์มารวยให้ประชาชนมาล่ะ หรือว่ารวยบ้างบ่รวยบ้าง ฮอด <laughs> ใช่อะ ฮอดโคราช ฮอดสิปั๊มปตท.ค่ะสิกินข้าวซะก่อน แม่น จ้า เจ้าของเฮ็ดผิดยังสิไปอยากจับผู้อื่นอยู่โอ้ย บ่มีวุฒิภาวะบ่มีสามัญสำนึกบ่มีจิตสำนึก และก็ที่สำคัญบ่มีหอดธรรมาภิบาล ตัวเจ้าของไม่ต้องเฮ็ดถูกให้เป็นตัวอย่าง หรือว่าปฏิบัติตามระเบียบท่านสิจับให้ท่านก็จับเลย ไอ้ผมบ่ได้ส่งเสริมคนเฮ็ดผิดอะไรเฮ็ดผิดมันก็เป็นธรรมดาเฮ็ดผิดกฎหมายผู้ใดไปเข้าข้างคนผิดเดี๋ยวเขาก็ประณามอ่ะ ไอ้เฮ็ดผิดเนี่ยไม่ได้เข้าข้างแต่ว่า <coughs> โอ้ยขออภัยครับไอ้ เฮ็ดผิดอ่ะ ก็ยอมรับกฎกติกามีก็บ่ได้ว่า แต่ว่าท่านก็ต้องบ่เฮ็ดผิดคือกัน บ่แม่นท่านเฮ็ดผิด ผมก็เฮ็ดผิดแต่ว่าผมเฮ็ดผิดท่านจับแต่ว่าท่านเฮ็ดผิด ผมเฮ็ดอย่างท่านบ่ได้ถือว่าท่านเป็นการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนอีก บ่แม่นดอก เหลือใจว่าเว้ามา สิจมอิหยังเมื่อแนวสิจมให้ล่ะ นะเอาไว้ให้งานจ๊ะๆนะมื้อนี้เดี๋ยวมีงานจ๊ะๆเนี่ยมื้อนี้ เดี๋ยวมีงานจ๊ะๆอย่าเฝ้านอน <laughs> อีกจักหน่อยสิพ่ออยู่ สิมีงานใหญ่ๆอยู่อีกจักหน่อย <coughs> อีกจักหน่อยสิมีงานใหญ่ นี่แหละต้นทางใน กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันเริ่มต้นจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่มีการ ละเมิด ละเมิดสิทธิของประชาชนหลายที่สุดผมใส่คำว่าละเมิดสิทธิประชาชนหลายที่สุด คือในการตั้งด่านอย่าลืมว่าด่านเนี่ยไม่ได้ถูกต้อง 100% ด่านบางด่านเนี่ยเท่าๆไอ้คำว่าเท่าๆคือหยัง คือยังมีการปฏิบัติว่าถูกต้อง คำว่าปฏิบัติว่าถูกต้องอาจจะต้มนายอาจจะมี <coughs> อาจจะมีอย่างใดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการตรวจฉี่เกี่ยวกับการเรียกรับผลประโยชน์เนี่ย นี่แหละด่านส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ ผมสิขอยุติการถ่ายทอดอยู่ตรงนี้ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรายการมาตลอด พอสมควรเพราะว่า <coughs> ก็เริ่มต้น3 ทุ่มมื้อนี้ได้2ด่านแล้วยังมีงานใหญ่อีกงานหนึ่งเดี๋ยวถ่ายเบื้องตอนดึกๆถ่ายเบื้องตอนดึกๆยังมีงานใหญ่อยู่ นะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรายการมาตลอด ขออนุญาตกินข้าวจอดพักรถแล้วก็เติมน้ำมัน ขอบคุณหลายๆขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับเติมน้ำมันกันนะครับ